ผมเป็นคนชอบทำกับข้าวเนาะชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กๆแล้วพอมาทำร้านอาหารความสนุกในการทำอาหารมันเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แปลว่ามันน้อยลงนะแต่ว่ามันมีพื้นที่ให้ได้แค่นั้นที่เหลือมันเป็นเรื่องธุรกิจหมดเลยผมต้องขายไข่เจียวเพื่อเอาไปใช้หนี้ อ่าง่ายๆคือคนเชื่อว่าของหมักดองกินแล้วจะขี้แตกแต่ว่าคนก็แยกไม่ออกระหว่างท้องเสีย กับขับถ่ายสะดวกซึ่งจริงๆของพวกนี้มีมาผมให้ย้อนไปยุคอียิปต์เลยพวกอียิปต์ก็มีการดองของแบบใช้พวก alkaline มาดองจริงๆแล้วสิ่งที่น่ากลัวในการหมักดองมันคือเรื่องของที่เราใส่ไปกับของหมักดองมากกว่าไอ้พวก preservative ทั้งหลาย เราก็เลือกทำในแบบที่เป็นเราคือผมรู้สึกว่าในความแมสในความตลาดเราทำให้มันมีสไตล์ได้เสมอ ช่วงโควิดวิทยาศาสตร์อยู่ในครัวผมเยอะมากเพราะว่าตอนนี้ผมพยายามทำอาหารทุกอย่างที่มันอยู่ในถุงสุญญากาศว่าก็ลดแบคทีเรียเกือบทุกอย่างถูกพาสเจอไรซ์แกงผมทำทีนึงก็เก็บได้แบบ สองสาม เดือนที่สำคัญคือพอเอาไปไมโครเวฟกินแล้วรสชาติมันยังจะต้องเหมือนตอนที่ทำเสร็จอันนั้นคือส่วนที่ยากที่สุด ผมว่าอย่างแรกอาจจะเริ่มจากกินแต่พอดีอะผมเคยเจอเคสที่แบบกินเหลือแล้วก็ไม่เอากลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราเห็นคุณค่าของชีวิตอะมันไม่ได้แปลว่าวัวตัวหนึ่งเงี้ยวัวยืนอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยเราก็ไปเฉือนมาหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมมาทำเบอร์เกอร์แล้วปล่อยวัวไปเดินต่อ ผมมองตัวเองว่าเราเป็นผู้สื่อสารและผู้ออกแบบคือถ้าเรามองว่าเราเป็นคนทำอาหารเราก็ได้ทำแค่ทำอาหารเนาะแต่เราเป็นผู้สื่อสารด้วยเราทำอาหารด้วยแล้วเราก็เป็นคนออกแบบทุกอย่างตั้งแต่ยังไม่ยกจานมาได้ยินเสียงฉ่ามาถึงตาได้เห็นจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รับรสฟันสัมผัสกระพุ้งแก้มอะไรเงี้ยมันออกแบบได้หมดเลยผมมองว่ามันเป็นการดีไซน์